Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday to คุณป้าสุข
birthday to you มีใกล้ๆหน่อยได้ไหม
มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงอายุร้อยปี
นี่ด้วยมีด้วย
ร้อยปีร้อยปีเป่ากัน
ไม่ต้องถึง
อ้าวปัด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 อธิษฐานอธิษฐานแล้วก็ปัดอ่ะ
กลัวอายุเย็นขอรวยๆค่ะ จ้าขอให้ประสุขอะคิดอะไรให้สมปรารถนานะคะ จ้าสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
สวัสดีนะคะ จ้า จ้า
อ้าวปัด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 
อ่า หลานๆทุกคนวันนี้ไม่มีใครมานะ วันนี้เป็นวันธรรมดาค่ะก็เลยเป่าค่ะน้องต้อยมานี่เราน้องต้อยมา
อ่ะรวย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 เป่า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 อ่ะอธิษฐานรวยรวยถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
อะไรค่ะ
เออโอเคแทนเที่ยงเดียวเลยแท่งใหญ่เที่ยงรางวัลที่หนึ่งเลยโอเค
เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มาไม่มาตัดแจก
อ่าตัดแจกตัดแจกตัดแจกเจ้าภาพก่อน
อ่า
เจ้าภาพก่อน เค้กวานิลา
โอ้น่ากินมากเลย อันนี้เจ้าภาพให้น้องขอบคุณนะคะ
อืม เออน้องขอบคุณเจ้าภาพใหญ่นะคะ
เจ้าภาพใหญ่ให้เงินมากิน
น้องขอบคุณเจ้าภาพใหญ่นะคะ
จ้าน้อง น้องตุ่มน้องประสุทองน้องขอบคุณนะจ๊ะอ่า
เออน้องตุ่ม อ่าวางไว้ให้น้องตุ่มนะคะเนี่ยน้องตุ่มก็ป้าสุกกินแทน
เอ อ จ้า
อ่า
เดี๋ยวมาหลานๆโอ้เค้กเขาน่ากินนะ
อ่า เค้กน่ากินวานิลา
เอามาอีกจานนี้
ไม่จ้านะ
อืม
อ่าโอเค
อันนี้ให้หลานๆทุกคนนะคะ
อ่าหลานๆพี่น้องทุกคน
หลานๆทุกคนนะคะพี่น้องทุกคนนะคะอันนี้น้องขอบคุณกับน้องชัยวัฒน์นะคะ ป้านะ
จ้า
ป้ากับขอบคุณนะป้าป้ารักนะ
ให้เจ้าภาพใหญ่จานหนึ่ง
รักรัก รักขอบคุณกับป้านะ
อ่า อ่าอันนี้
อันนี้ให้น้องเพชรน้องพลอยหลานๆทุกคน
อ่า อ่า อันนี้ต้อย
อันนี้ให้น้องต้อย
น้องต้อย
น้องต้อย
อืมอร่อยอร่อย
นี่ค่ะเค้กเขาน่าทานมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณป้าคุณป้าแข็งแรงถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะงวดนี้รวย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 
จ้า
จะได้ขอ <laughs> ค่ะ
จ้า
คุณป้ามีผลไม้ด้วยคุณป้าเสิร์ฟมะละกอ
นี่นะคะมีมะละกอด้วยนะคะขอให้ทุกลูกหลานๆทุกคนที่ไม่ได้มามีความสุขเหมือนคุณป้านะคะวันนี้จ้าสวัสดีนะคะรักทุกคนนะคะ love love เอาเอาเค้กมาถือหน่อยสิ
เค้กถือหน่อยสีชมพูวันอังคารเลยจ้าอื
นี่ค่ะ
ม
love love ทุกคนนะคะ จ้า